เอมี่ กลิ่นประทุมจัดปาร์ตี้วันเกิด โอ้โห สวยแซ่บไม่น่าเชื่ออายุเท่านี้แล้ว สวยเป๊ะขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะสำหรับเอมี่ กลิ่นประทุมนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยที่ผ่านมาวันคล้ายวันเกิดหมาดๆเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 65 อายุครบ 40 ปี บอกได้เลยค่ะว่าอายุเข้าเลข 4 แล้วแต่ความสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและก็หน้าตาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลย วันนี้เราจะพาไปส่องบรรยากาศปาร์ตี้วันเกิดของสาวเอมี่กันค่ะ ที่มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมงานกันอย่างคับคั่งและแสนจะอบอุ่นสำหรับสาวเอมี่นั้นเจ้าภาพของงานก็สวยสง่าในชุดเดรสสีชมพู ที่ชุดนี้ใส่แล้วหุ่นดีมากๆพร้อมความเซ็กซี่อีกด้วย โดยเอมี่นั้นได้โพสต์ความในใจผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า และแล้วก็เข้าสู่วัยเลข 4 แบบเต็มตัว ตอนแรกความรู้สึกคือทำไมฉันแก่แบบนี้ฟะ จะเลข 4 แล้วเหรอเนี่ย แต่พอถึงวันจริงๆ กลับรู้สึกว่าชีวิตณตอนนี้มีความสุขแบบที่สุดเลย เดินทางมาถึงจุดๆนี้ผ่านเรื่องราวมากมาย ดีใจกับการที่มีเพื่อนมีครอบครัวที่รักและจริงใจกับเราแบบนี้ รู้สึกโชคดีมากๆที่มีแต่คนดีๆรายล้อม ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในชีวิตมี่นะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรจากทุกช่องทาง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาในงานวันนั้น เราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้สนุกกันแบบนี้มานานมากๆแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่โคตรทำให้ใจฟูจริงๆ ซาบซึ้งความรักที่ทุกคนให้มา ขอให้คำอวยพรทุกๆคำอวยพรที่ให้มี่มาย้อนกลับไปหาทุกๆคนเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่ทำให้มี่มีความสุขแบบมากๆ ร่วมสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ